ดีกับทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายฟอร์คนเดิมอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เพื่อนถามงานนะครับ ไม่เป็นไร ไปก่อน เยสเค อะไรนี่ อ๋อ อีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์เออ นางเงือกโพไซดอน เอ้ย นางเงือก นางเงือกโทนี่กับโพไซดอนบราวน์ อืม อ๋อ ลืมบอกชื่อ ผมอยู่กับผมนายฟอร์ดอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเล่นลายเรนเจอร์ ไม่รู้ทุกคนถามหากันหรือเปล่า ซึ่งเพิ่ง เพิ่งเล่น ไม่ใช่หรอก เล่นตั้งนานแล้วเหรอครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่ม ภารกิจ อะไร นะ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากได้ เอ่อ ID ไลน์ของผมหรือชื่อเฟซของผมก็เดี๋ยว ค่อยแจกกันหลังท้ายคลิปแล้วกัน เพราะว่า อะไรอะ มาเล่น stage หลักก่อน stage หลักผมก็นิดเดียวเอง แค่เลเวลหกสิบหก stage หลักสองร้อยกว่า หกหกกันจริงนี่คือ อยู่แค่ด่านเท่าไหนไม่รู้ แต่ผมอยู่ด่านสองร้อยกว่าแล้วอืม เหมือนกับของคุณอะไรนะ เออ รวมเกมหลากหลายนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูครับของเพื่อนผม ของ คุณ เกมหลากหลายหลาก รวมเกมหลากหลายเบนซ์นะครับนะ จากเบนซ์ ฝากไปกดติดตาม ช่องของเขาด้วย โอ้ ของเขาทีมทำไมทีมเขาเทพจังของเรานี่ โอ้ย ห้าสิบ ของผมมีแล้ว ตัวมันเรียกว่าตัวอะไรว่าตัวกวางส่วนตัว ตัวด้านหลังนี้ผมไม่มีนะครับ เออโอ้โห มันเรียกหอยได้แต่ของ แต่ของเรานี่เรียกเออสัตว์ประหลาดเอ้ยตุ๊กตาหิมะได้ หรือที่ผม ชอบเรียกมันว่าไอ้นั่นนะครับตัวเสก ตัวเสก ตัวเสกตุ๊กตาหิมะ <laughs> อ่าอันนี้ของน้องเขาครับ อยู่ มีอยู่ เออเดี๋ยว เอ๊ะตักมาประมาณนี้ ทีมผมก็ทีมอันนี้ทีมเพื่อน ที่มันได้แต่ตัวร้ายๆฟรี ร้าย ร้ายที่ว่านี่คือเทพของผม เทพนะครับไม่ใช่ร้าย ให้แบบนั้น <laughs> ตัวสี่ ห้า สักสอง ทำอีเวนต์ประจำวันนะส่งมาหก ส่งไปให้เขาหกเราก็ได้คืน พันเจ็ดร้อยยี่ พันเจ็ดร้อยยี่สิบของผมก็สองตัว สองตัวที่เป็นดาวฟ้าแต่เดี๋ยวผมจะทำไอ้ตัวนี้ให้เป็นดาว ให้ได้ หนึ่งตัวเองเลย อ่าใช่ โอ้ย สำหรับใครที่ อืม อะไรอะ เรียกว่าอะไรนะ รำคาญผมก็ไม่เป็นไร เอามาอบเกลือก่อน อืมช้านะครับแต่ผมช้าไม่เป็นไรนะครับ อืมอะไรดีวะ ตัวผมก็ค่อนข้างเยอะ นั้นใครสัก อย่าอย่าถือว่าของผมกากนะครับ เดี๋ยว ไม่นี่พอ ผมอยากได้ไอ ลีโอน่านะครับ เพราะว่าลีโอน่ามันหายาก รถไฟนะครับ ลีโอน่า ไม่ใช่โมไม่ใช่โมม้ามันหายากนะครับ ถ้าโมม้าหายากยาเสพติด <laughs> อันตรายนะครับยาเสพติดยา อันนี้ก็ต้องขอขอ เคยติดยาเสพติดก็ เลิกซะนะครับยังทัน เรามาเล่นในเรื่องกันเลย สเตจหลัก เล่น พี วี พี เล่น พี วี พี ทีไร ตายทุกที เดี๋ยวไม่ต้องเล่นอันนี้แทนนะครับ แก้เซ็ง ลีโอน่าผมไม่มีอันนี้เอา ปอมปอมปูดินนี่ ตักเฟส ไอพี่โดมอีกแล้วเลย สำหรับใครที่อยากแอดไอคนนี้ก็พิมพ์เข้าไปครับโดมหล่อไม้ ไอโดม โดมโดม โดมเด็กแป้นเว้ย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 นะครับ